สวัสดีครับ eyoungwa Phone Tip วันนี้จะมาบอกวิธีเปิดปิดอินเทอร์เน็ตมือถือที่บางครั้งเรากดปิดจากไอคอน แต่ Data ยังไหลทำให้ต้องเสียค่าบริการ เพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้โปรเหมาจ่ายอาจเงินหมดไม่รู้ตัว ปิดเน็ต AIS กดดอกจันหนึ่งสองเก้าดอกจันหนึ่ง sharp โทรออก เปิดเน็ต AIS กดดอกจันหนึ่งสองเก้าดอกจันสอง sharp โทรออก ปิดเน็ต DTAC กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดสอง sharp โทรออก เปิดเน็ต DTAC กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดหนึ่ง sharp โทรออก ปิดเน็ต True กดดอกจันเก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์สอง sharp โทรออก เปิดเน็ต True กดดอกจันเก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์หนึ่ง sharp โทรออก ปิดเน็ต TOT กดดอกจันหนึ่งศูนย์หกดอกจันสองดอกจันสอง sharp โทรออก เปิดเน็ต TOT กดดอกจันหนึ่งศูนย์หกดอกจันสองดอกจันหนึ่ง sharp โทรออก ปิดเน็ต My กดดอกจันสองหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งดอกจันสอง sharp โทรออก เปิดเน็ต My กดดอกจันสองหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่ง sharp โทรออก ปิดเน็ตเพนกวินกดดอกจันห้าศูนย์ศูนย์ sharp โทรออก เปิดเน็ตเพนกวินกดดอกจันห้าศูนย์หนึ่ง sharp โทรออก เดี๋ยวผมจะลองปิดและเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมใช้ซิมของ True Move H ให้เปิด Dial Pad ขึ้นมาของ True Move H กดดอกจันเก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์สอง sharp ในกรณีที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆใส่ซิมการ์ดไว้ทั้งสองซิม ต้องการจะปิดเน็ตมือถือเบอร์ไหน ก็ให้กดโทรออกที่เบอร์นั้นครับ ตามตัวอย่างผมจะปิดซิมหนึ่งเมื่อกดโทรออกจะมีข้อความจากโอเปอเรเตอร์ว่าระบบจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งและให้รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน โอเคครับ ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้ว ระบบแจ้งว่าได้ปิดการใช้งานอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว หากต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกครั้งให้กดดอกจันเก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์หนึ่ง sharp โทรออก เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไอคอนอินเทอร์เน็ตที่ขึ้น สามจี สี่จี ห้าจี นั้นหายไปแล้ว ต่อไปจะเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตอีกครั้ง กดดอกจันเก้าศูนย์สองดอกจันศูนย์หนึ่ง sharp เลือกซิมที่ต้องการจะเปิดใช้อินเทอร์เน็ตแล้วกดโทรออก จะมีข้อความจากโอเปอเรเตอร์ว่าให้รอประมาณ สิบ นาที แล้วทำการปิดและเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง รอสักครู่จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยัน การเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต แจ้งว่าได้เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตสำเร็จแล้ว ให้ปิดเปิดเครื่องเพื่อเริ่มใช้งาน โทรศัพท์บางรุ่นอาจไม่ต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ แต่ตามตัวอย่างไอคอนอินเทอร์เน็ตยังไม่ขึ้นมา และไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ ผมจะเปิด Quick Setting แล้วเข้าไปตั้งค่าซิมการ์ด จากที่ผมใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ซิมหนึ่งผมจะกดสลับไปใช้ซิมสองและกดสลับกลับมาใช้ซิมหนึ่งอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าไอคอนอินเทอร์เน็ตกลับมาแล้ว และสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทันทีโดยไม่ต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ